สวัสดีเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์เวียนมาบรรจบกลับมาพบกันอีกแล้วกับ VLOG ชีวิตประจำวันของมนุษย์เงินเดือน จริงๆแล้ววิดีโอนี้เนี่ยผมก็ถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจ แค่กำลังจะซักผ้าแล้วแสงกับเงาตรงหลังบ้านมันสวยดี เลยหยิบกล้องมาถ่ายไปแบบขำๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่อยากเอาไปตัดต่อสนุกๆ เป็นงานอดิเรก
ไฟเลี้ยวเหมือนอะไร สรุปได้รถ กู้ภัยร่วมกตัญญูมารับ มารับไปส่งโรงพยาบาลถ้าคือเส้นประสาทมันอักเสบอยู่ เหมือน ส่วนใหญ่เขารอขนมปังมันหวานกัน
นี่คือร้านขนมปังยามาซากิที่พูดถึงไปเมื่อ
อ๋อใช่ไหม
vlog ที่แล้ว คราวก่อนเราไม่ได้กินขนมปังมันม่วง
เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวเขาเดิน
มาคราวนี้ก็เลยจัดหนักซะหน่อย
วาง
หมดไปสามร้อยกว่าบาท มื้อเที่ยงมาฝากท้องที่ฟู้ดคอร์ท ผมรู้สึกว่าอาหารในฟู้ดคอร์ทเขาอร่อยขึ้น ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเพราะไม่ได้มากินนาน คราวก่อนผมได้มาลองผัดไทยร้านนี้แล้วชอบครับ วันนี้เลยขอลองหอยทอด
หอยทอดเวอร์มาก อ้าวเขาไม่รู้แกะเปล่า
ซูชิ ผัดไทย แล้วก็หอยทอด วันนี้ฝากท้องกับฟู้ดคอร์ทที่เซ็นทรัล
ใส่มะนาวไปด้วยจะได้เหรอ
ไข่เจียว คือไข่เจียวแล้ว เหมือนได้กินไข่เจียวกรอบๆเลย อร่อยดี แล้วก็ลงมาซื้อของสดไว้ทำกับข้าวอีกเช่นเคย ของในท็อปเนี่ยเขาสดดีนะ แต่ที่ไม่ค่อยสดคือรถเข็นนี่แหละ อยากให้ผู้บริหารเขาไปดูงานเรื่องรถเข็นที่แมคโครจริงๆมาซื้อน้ำที่แมคโคร แพ็คแปด แพ็คละ สามสิบเก้า บาท ตกขวดละ ห้า บาท ถูกดีไหมล่ะ
ราชการตำรวจแห่งชาติที่เก้า จังหวัดพิษณุโลก
เอามาทั้งหมด ห้า แพ็ค เพราะว่าสุดสัปดาห์หน้าเราจะไม่ออกไปไหนแล้ว เพราะมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของก่อนปีใหม่ คนเยอะแน่ๆ ก็เลยจะเลี่ยงด้วยการซื้อของเข้าบ้านให้พร้อมให้เยอะที่สุดซื้อน้ำจิ้มสุกี้ ตาเสือร้องไห้ แถมปฏิทิน นี่ <laughs>
อยากได้ปฏิทินอ่ะ ก็เลยซื้อน้ำจิ้ม
นี่คือถ้วยที่เราไปชิมน้ำจิ้มสุกี้ เมื่อกี้ อืมอืม ร้านนี้น้ำชาหอมมาก ชอบ
ผ่านไหม
อ่ะ เติมเติมหน่อยมากินทีนึงแหละก๋วยเตี๋ยวอร่อย วันนี้เลยมาซ้ำ มาลองชิมที่ข้าวขาหมูเป็นยังไง
ดีใช่ไหม
ดี เอาน้ำจิ้มสิ
บอกแล้วว่าให้ลอง
อืม น้ำจิ้มนี้อร่อย สรุปว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่าง ร้านโกตุ๋นพิษโลก เบ็ดเสร็จ vlog นี้ตั้งแต่เริ่มถ่ายจนได้โพสต์ลง YouTube ผมใช้เวลา สอง วัน ซึ่งถือว่าเร็วมาก ส่วนหนึ่งมันมาจากความชำนาญจากการได้ทำบ่อยๆ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการไม่คิดมาก
นี่ไง
VLOG นี้เนี่ยมันเริ่มแบบง่ายๆ มันก็เลยเสร็จไปแบบง่ายๆ เวลาเหลือน้อยแล้ว อย่ามัวคิดเยอะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ